ค่ะ ต่อไปเป็นข้อ 59 นะคะ ข้อ 59 ของวิชา Earth Science O-NET ปี54 เนาะ โอเค โจทย์เขาบอกว่า เมื่อประมาณ 200 ล้านปีที่แล้ว มหาทวีปพันเจีย เริ่มแยกออกเป็น 2 มหาทวีป คือ 2 มหาทวีปใด 1. ลอเรเชียและกอนวานา 2. ยูเรเชียและกอนวานา 3. อเมริกาและแอฟริกา 4. เอเชียและออสเตรเลีย ก่อนอื่นเลยน้องๆต้องรู้จักคำนี้คือมหาทวีปพันเจีย เขาบอกว่ามันมีทฤษฎีอยู่ว่าเนี่ย เนื่องจากแผ่นเปลือกโลกมันเคลื่อนไปเรื่อยๆถูกปะคะ พอแผ่นเปลือกโลกมันเคลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็มีคนคิดว่าแต่ก่อนเนี่ยมันเคยรวมอยู่กัน เป็นทวีปเดียว เราเรียกทวีปนี้ว่าเป็นมหาทวีปพันเจีย ก็คือทุกทวีปรวมกันเป็นทวีปเดียวเลย เนื่องจากว่าเขาพบฟอสซิล ของไดโนเสาร์ อุ้ยไดโนเสาร์ ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์เนาะ พบตัว ฟอสซิลของไดโนเสาร์หลายหลายอัน ในทวีปต่างๆ เขาก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดแต่ก่อนเนี่ยมันมีมหาสมุทรกลางกั้นอย่างเงี้ย พวกไดโนเสาร์นี้มันคงจะเดินทางไปไม่ได้ถูกปะ ดังนั้นเขาก็เลยคิดว่าแต่ก่อนมันต้องเคยรวมกันอยู่เป็นทวีปเดียวแน่เลย หลักฐานของมหาทวีปพันเจียเนี่ยเกิดจากว่าหนึ่งเลย เขา เอารูปร่าง ของทวีปต่างๆ มาต่อกัน เหมือนจิ๊กซอว์เลยอะ ก็คือ ปัจจุบันเนี่ย เราก็มีรูปร่างของทวีปต่างๆกันถูกปะคะ ก็คือทวีปอันนี้ก็เป็นอเมริกาใช่ไหม อเมริกา มีอเมริกา มีเอเชียอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ลองเอาตัดรูปร่างของอเมริกา ตัดรูปร่างของเอเชีย ออสเตรเลียอย่างเงี้ย อินเดียมาต่อกัน เพจต่างๆมาต่อกัน แล้วปรากฏว่ามันต่อกันได้พอดีกลายเป็นรูปร่างพันเจีย ปึ๊บ เขาก็เฮ้ยสงสัยแล้ว มันน่าจะแบบเคยอยู่ด้วยกันแล้วแตกออกมาแน่เลยหนึ่งคือรูปร่างมาต่อกันได้พอดีใช่ปะ สองก็คือหลักฐานฟอสซิล ฟอสซิลคืออะไรคะ ฟอสซิลก็คือซากดึกดำบรรพ์ใช่ป่ะ ถ้าภาษาไทยก็คือซากดึกดำบรรพ์ คือซากสิ่งมีชีวิตที่มัน มีชีวิตอยู่ก่อนหน้าเรา แล้วก็ถูกทับถม แล้วก็แข็งตัวกลายเป็นหิน ถูกไหม จนทำให้มันเป็นซากฟอสซิล เกิดเป็นหลักฐานสิ่งมีชีวิต ซึ่งมันพบฟอสซิลของสัตว์ชนิดเดียวกันเนี่ย กระจายอยู่ในหลายทวีป ตรงนี้ก็มี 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 แล้วเขาก็ แสดงว่าแต่ก่อนมันต้องเคยอยู่ด้วยกันแน่เลย มันถึงจะเดินทางไปหากันได้ถูกปะ สองคือจิ๊กซอว์ใช่ไหม สามคือ ร่องรอย ของ ธารน้ำแข็ง คือร่องรอยของธารน้ำแข็งโบราณนะคะร่องรอยการกัดเซาะของธารน้ำแข็งโบราณเนี่ย มันเกิดขึ้นในหลายทวีป แล้วก็เมื่อเอามาต่อกันเนี่ย มันก็สามารถมาต่อกันได้พอดีกลายเป็นร่องรอยที่สมบูรณ์อย่างเงี้ยเขาก็แสดงว่า แต่ก่อนอะทวีปต่างๆมันต้องเคยรวมกันเป็นทวีปเดียวแน่เลย ธารน้ำแข็งก็คือเป็น เขาเรียกว่าเป็นมวลของน้ำแข็งก้อนมหึมาเลยนะ มันจะอยู่บนขั้วโลกถูกปะ ก็คือเป็นอากาศหนาวก็จะเป็นน้ำแข็ง ที่เกิดจากหิมะ มันเป็นหิมะตกมารวมกัน ปึ๊บเกิดเป็นก้อนหิมะใหญ่ๆใหญ่ๆจนกลายเป็นธารก็คือเป็นลำธารใช่ปะ คล้ายๆเหมือนธารน้ำแต่ว่าไม่ใช่แต่ว่าเป็นธารน้ำแข็ง มันไม่ได้เกิดจากที่น้ำแล้วแข็งกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ มันเกิดจากหิมะทับถม จนเป็นมวลมหาศาล เราก็เรียกอันนี้ว่าเป็นธารน้ำแข็ง โอเคนะ ทีนี้ เขาก็เลยคิดว่า แต่ก่อนทวีปมันต้องเคยรวมกันเป็นทวีปเดียว ฟืบ อันนี้ คือทวีปนี้ปึ๊บ เราตั้งชื่อมหาทวีปนี้ว่ามหาทวีปพันเจีย PANGAEA เนาะพันเจีย โอเค ซึ่งมหาทวีปพันเจียเนี่ย มันเกิดอยู่ในยุคเพอร์เมียน ก็คือในยุคที่ 2,225 ล้านปีก่อนจะกลายเป็นมหาทวีปพันเจีย ถามว่ามหาทวีปพันเจียเป็นมหาทวีปแรกที่เกิดขึ้นในโลกเลยไหม ไม่ใช่นะคะ คือมันเคยแตกออกก่อนหน้าเนี้ยพันเจีย แล้วก็ค่อยมารวมเป็นพันเจีย แล้วก็แตกออกเป็นปัจจุบันอีกครั้งหนึ่ง คือมันก็มีการแยกออกแล้วก็รวมตัวใหม่ แยกออกรวมตัวใหม่หลายครั้ง แต่ว่าครั้งที่เราจะได้ยินชื่อบ่อยๆ คือครั้งที่มันรวมเป็นมหาทวีปพันเจีย ฟืบ อันนี้ พอมันเป็นมหาทวีปพันเจียเนี่ย สักพักหนึ่งก็เกิดการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกใช่ปะเคลื่อนไปเคลื่อนมามันก็แตกออกปึ๊บกลายเป็นแบบนี้ มันก็ค่อยๆแตกออก กลายเป็นทวีปฝั่งเหนือ แล้วก็ทวีปฝั่งใต้ ซึ่งเราจะเรียกทวีปฝั่งเหนือว่าลอเรเชีย L A เนาะ U R A S I A ลอเรเชีย อยู่ฝั่งเหนือ ฝั่งเหนือ แล้วก็กอน วา นาแลนด์ อยู่แถบใต้ เราจะเรียกสองทวีปนี้ว่าลอเรเชียกับกอนวานา ดังนั้นมหาทวีปพันเจียปึ๊บแบบนี้ใช่ไหม จึงแตกออกกลายเป็นลอเรเชียกับกอนวานาแลนด์ในยุคของไตรแอสซิก คือประมาณ200 ปี 200 ล้านปี 200 ล้านปีก่อน ในยุคไตรแอสซิก ซึ่งอันนี้ก็สามารถตอบคำถามของข้อนี้ได้แล้วใช่ไหมคะข้อ 59 คือเมื่อประมาณ 200 ล้านปีที่แล้ว มหาทวีปพันเจียเริ่มแยกออกเป็น2มหาทวีป คือลอเรเชียและกอนวานาแลนด์ถูกปะ ดังนั้นจึงตอบข้อ 1 โอเค เรามาดูข้ออื่นกัน ยูเรเซียคืออะไรเอ่ย ยูเรเซียก็คือมหาทวีป ไม่ใช่มหาทวีปเนาะ เป็นแผ่นเปลือกโลกในปัจจุบัน คือทวีปยุโรป บวกกับทวีปเอเชีย คือความจริงแล้วยุโรปกับเอเชียเนี่ยมันคืออยู่ในทวีปเดียวกันเนาะเขาเรียกว่าอยู่ในแผ่นเปลือกโลกเดียวกัน เรียกว่าแผ่นยูเรเชีย เขาเอายุโรปมาสนธิกับเอเชียใช่ปะก็กลายเป็นยูเรเชีย ซึ่งอันเนี้ยที่เขาต้องแบ่งออกเป็นสองทวีปเพราะว่าสองยุโรปกับเอเชีย มันโดนทะเลแดงกั้นกลางใช่ปะแล้วก็มีทะเลดำหรือทะเลแดงทะเลดำใช่ไหมกั้นขวางระหว่างยุโรปกับเอเชีย แล้วก็มีเทือกเขาด้วยเทือกเขาเอลป์ใช่ปะคอยกั้นระหว่างยุโรปกับเอเชียทำให้มันติดต่อสื่อสารกันได้ลำบากดังนั้นพวกเขาก็เลยแยกออกเป็นยุโรปกับเอเชียค่ะ ต่อไป ทวีปอเมริกา ก็มีเป็นทวีปแผ่นเปลือกอเมริกาใช่ปะ ก็เป็นปัจจุบันแล้วเนาะโอเคนะ อันนี้แอฟริกาก็เป็นปัจจุบันถูกปะ เอเชียก็เป็นทวีปเอเชียออสเตรเลียก็เป็นออสเตรเลีย ออสเตรเลียเนี่ยความจริงแล้วอ่ะมันเป็น แผ่นมันอยู่ในแผ่นอินเดีย ออสเตรเลีย ก็คือความจริงแล้วอ่ะประเทศอินเดียกับออสเตรเลียเนี่ยมันอยู่ในแผ่นเปลือกโลกเดียวกันแต่ว่ามันแค่มีมหาสมุทรมากั้นกวางกั้นตรงกลางเท่านั้นเองทำให้เห็นเป็นสองประเทศนะคะโอเคแต่ความจริงแล้วแผ่นอินเดียออสเตรเลียมันเป็นแผ่นเดียวกัน เอเชียก็อยู่แผ่นเดียวกับยุโรปเนาะเราเรียกแผ่นนี้ว่ายูเรเซีย กอนวานาก็คือกอนวานาใช่ปะเขาต้องการเอายูเรเซียมาล้อกับลอเรเซียเผื่อคนจำชื่อไม่ได้ใช่ไหม แต่ทีนี้เมื่อเราเจอจากโจทย์เนี่ยเมื่อเราเจอข้อยูเรเซีย อเมริกาแอฟริกาเอเชียออสเตรเลียเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นปัจจุบันถูกปะเราก็สามารถตัด choice ออกได้เลยเราก็ตอบชื่อแปลกๆไปก่อนคือลอเรเซียกับกอนวานาถ้าใครไม่รู้นะคะแต่จริงๆแล้วมันก็ชื่อลอเรเซียกับกอนวานาจริงๆมันแตกออกจากพันเจียใช่ปะ ลอเรเซียคือฝั่งเหนือเนาะ ฝั่งซีกโลกเหนือกอนวานาคือแดนใต้ โอเค ดังนั้น ทฤษฎีเพจเทคโทนิกเป็นอย่างนี้ ตอนแรกเป็นพันเจีย แล้วก็แตกออกกลายเป็นกอนวานาแลนด์แล้วก็ พัฒนาจนกลายเป็นทวีปอย่างปัจจุบันโอเคปะ ดังนั้นข้อนี้ จึงตอบข้อ1นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งก็59ตอบข้อ1คือลอเรเซียกับกอนวานาแลนด์โอเค